ค่ะสวัสดีค่ะเช้านี้คุณหมอไพรนะคะท่านจะให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการทานยาว่าผู้สูงวัยเอ่อทำยังไงทานยาเราถึงจะไม่สำลักสำลักยาค่ะทำยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
คือผู้สูงอายุนี่ที่ที่เรากลัวที่สุดก็คือสำลัก ไม่ว่าจะเป็นสำลักน้ำลาย สำลักอาหาร หรือว่าสำลักยา เพราะฉะนั้นวิธีป้องกันของผู้สูงอายุก็คือ ลูดใช้มือลูด
ทุกเช้าใช่ไหมคะ
ไอ้ไอ้ทุกเช้าเลยตอนใต้คาง ข้างละสิบครั้ง แล้วก็ตบ
ตื่นเช้ามาปุ๊บ
ทำเลย
ค่ะนอกจากได้สุขภาพ
ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วมันมันจะไม่มีเวลาละ
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อกลืนอยู่แถวนี้ เพราะว่าคนสูงอายุตรงนี้มักจะหย่อนยานใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
หย่อนยานแล้วมันก็จะกล้ามเนื้อมันก็จะไม่แข็งแรงแล้วมันมักจะกลืนไม่ค่อยไม่ค่อยได้ดี มันเราทำแบบนี้แล้วกล้ามเนื้อมันจะแข็งแรงทำทุกวันแล้วตอนเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาทำเลยแต่ทำวันละกี่ครั้งก็ได้แต่ว่าประกันที่สุดก็คือเช้าตื่นขึ้นมาทำจะได้ไม่ลืม
ค่ะ
อันนี้วิธีป้องกันเพื่อจะทำให้กล้ามเนื้อคางกล้ามเนื้อกลืนแข็งแรง
วิธีป้องกัน ค่ะ
เป็นทีนี้วิธีรักษาเวลาช่วยตัวเองถ้าเกิดสำลักขึ้นมาพอสำลักปุ๊บมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรปฏิกิริยาของหลอดลมอ่ะมันก็จะปิดมันมันจะปิดพอปิดแล้วเราจะหายใจไม่ได้ถ้าหายใจไม่ได้มันปิดนานๆก็จะจะหมดสติแล้วก็เสียชีวิตไปได้เลย
ค่ะ
ข่าวที่มีมาก็เป็นแบบนี้เพราะนั้นเราจะรักษาตัวเองต้องมีสติตอนนั้นเราจะบอกใครไม่ได้
ค่ะ
พูดไม่ได้เลยอ่ะก็ให้เรากดกดที่นิ้วมือเนี่ยตรงตรงนิ้วโป้งเนี่ย
กดที่นิ้วมือ
ข้อนี้กับข้อนี้ระหว่างกลางแล้วก็ตรงระหว่างชิดกระดูกเลยกึ่งกลางและชิดกระดูกกดกดจิกลงไปเลยให้มันเจ็บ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 แต่มันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เปิดทันทีนะต้องเจ็บกดกดนานน่ะกดไว้ตรงนั้นแหละช่างมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันแล้วเดี๋ยวมันจะเปิดออกมาเองแล้วก็ช่วยชีวิตเราได้
ค่ะ อันนี้คือป้องกันการดื่มน้ำล่ะคะไม่ต้องยกน้ำใช่ไหมคะดื่ม
ค่ะ ดื่มน้ำนี่ก็คือว่าไม่ต้องแบบนี้
ค่ะ
คือเวลาดื่มน้ำนี่เวลากลืนน่ะไม่ว่าจะกินอะไรไม่ว่าน้ำหรือว่าอาหารหรือว่ายาอย่ากระดกแบบนี้คือคือ
ค่ะ คุณยายอย่ากระดกเลยค่ะค่ะ
คือเวลากลืนให้ก้มแบบนี้มันมันยามันก็หรือว่าอาหารก็จะลงได้ดี
แล้วให้ใช้หลอดใช่ไหมคะ
แล้วก็อย่าคุยเวลากินข้าวหรือว่าหันหันเวลากินข้าวเพราะคนสูงอายุอ่ะไม่ว่าจะสูงหรือไม่สูงมันก็มันก็สำลักได้เหมือนกัน
ค่ะขอบคุณคุณหมอไพรค่ะฝากคุณยายจันทงด้วยนะคะ